มาแล้วครับ อีมิลี่ chicken noodle ครับ มาจากกรุงเทพเลย มีไก่คลุก บินมาจากกรุงเทพเลยนะครับ เราเดี๋ยวเราแกะนะครับ แล้วก็เอาผักออก แล้วก็เข้าเวฟสองนาทีอืมเราแกะก่อนมีอะไรมั่ง กระเทียม ไก่ แล้วก็เส้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเอาผักออก แล้วก็เอาไก่ใส่เข้าไปอืมใส่กระเทียม เอ้า อ๋อมันมีอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ ข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
เอาเหรอข้างบน
อันนี้น่าจะเป็นพวกแคบหมู ปรุงรส มีผงมีพริก ไปคลุกกันแล้วใส่ผักก็น่าจะเป็นอย่างนี้ ไปชิมกันเลยหลังจากคลุกเสร็จแล้ว ผักออกก่อนนี่อืมรสชาติเค็มๆหวานหน่อยๆ ออกไปทางกลางๆ กินร้อนๆอร่อยอยู่แถมผักมาให้สองใบอืมอืม รสชาติกลางๆครับ อยากเน้นไปทางไหนก็มีเครื่องปรุงก็เติมเอาเอง ได้นะครับผมว่า มีเผ็ด มีหวาน มีเค็ม เส้นก็ลวกมาพอดี แคบหมู อืม อืม Chicken noodle บะหมี่ไก่ฉีก อืมหมดแล้วครับอร่อยมาก คลิปหน้า จะไปกินอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย